ขยับนี่ชีวิตเปลี่ยนมาอีวอกเหรอ นี่แรงนั่งเอียจะดีหรอ มันบินอีน้อยเดียวเลยอีวอกเหรอ
โอ้ ของแท้ตัวนี้
มามามาอยู่ด้วยกันเฮ้หลง
มา นี่ทานโวนะครับ
วันนี้วันอย่างเราวันนี้
วันนี้วันวัน
วาเลนไทน์เฮ้ยไม่ใช่ไหนสงกรานต์ใช่
วันสงกรานต์
สังขารล่องแต่ว่าวันนี้วันเหรอ
วันนี้วัน
เขาบอกว่า วันนี้ต้องเป็นวัน
วันเน่า
เออวันเน่า
วันเน่าวันนี้
พญาวันก่อนก็
วันเน่า
เน่าพญาวันบุกอ่ะ
กะ
วันหายาวัน
เน่าห้ามด่านะครับเนอะ ไข่ด่ากันนี้ปากเน่าปากนอนเนอะวันนี้วันพญาวัน
วันนี้วันนี้วันเน่า
อ๋อวันเน่า
วันนี้ก็ห้ามด่ากันอ่ะ
งงเขาอยากจูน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 
ขอน้ำขอหยาดน้ำฮดได้
ปีใหม่แล้วหดน้ำอ่ะจัดไปสักหนึ่งดอก แล้วท่านหนึ่งจอกเนี่ยใช่กัน สงกรานต์เหล่านี้เขามาเดี๋ยว ไลฟ์สดวันสงกรานต์นะครับเนี่ย
วันสงกรานต์เฉย
เจอสงกรานต์
ชดเชยวันสงกรานต์วันนี้วันที่เหรอ
วันนี้วันที่ ห้า
วันที่ห้าแต่ว่าวันที่
ห้า สี่
สี่จริงๆว่านั้นชดเชยแต่ว่าก็ว่าวันนี้
แต่ว่าแล้วว่าจากการล่อง
ว่าจากการล่องอ๋อ ก่อนเนี่ยเนี่ยมันนี่ แต่เจ้าวันเกิดถนนหน้าบ้านแค่หดน้ำสาว ถ้าวันสงกรานต์นี่ถ้าหดน้ำสาวได้นี่เป็นซีรีส์มงคลต่อชีวิตนะครับปีนี้ได้หดแต่เดียวนะร้องกัน วันธรรมดาอ่ะเปิดขับรถไก่สาวน้อยอ่ะ
โดนด่า
แล้วไปหดน้ำมากัน
ว่ายไม่น่าเสี่ยงหรอก
มันต้องว่าการฮดน้ำเอาแป้งแป๊ะแป๊ะเจียมเถอะ
โอ้คุณเข้าขั้นนะอาจารย์รุนแรงมากนะแค่รดน้ำคุณจะแป้งลูบหน้าลูบตานะฮะ
ตะกอนกระป๋องแป้งสิบบาทอ่ะ
เนี่ย
แหวกเสรีอ่ะ
โอ้โห ลงทุน ลงทุนต่ำแต่กำไรสูงนะเราอ่ะ
มันเดี๋ยวนี้ยำได้นะครับ
เดี๋ยวได้นะครับ
นะครับ
ผิดกฎหมายเนาะ
ผิดกฎหมายแต่ก่อนเนี่ยอันนี้อู้เรื่องแต่ก่อนละ
เออแต่ก่อนเนาะแต่ก่อนเป็นแป้วแล้วแซวว่าแม่เราเรียกใครห้องลุงไงนี่ลามก
เดี๋ยวนี้หมูสาวเลยกลายเป็นป้า
โอ้สาวที่ป้าแป้งนี่เป็นแป้ววะ
เป็นป้า ว่ากันไปนะครับเนาะ
อันอุณหคอแห้งขออนุญาต
วันนี้เป็นวันอย่างก็ครับ
ดื่มน้ำสมุนไพร
เป็นวันสำคัญอย่างวันหนึ่งก็ครับ
วันเนี้ยสังขารล่อง
ใช่
อันเดียวกับ
อย่างวันหนึ่ง
ฮะ
อย่างอย่างนึงไง
วันเน่า
มาใช่
วันเกิดลูกบ่าวผมอะกะลูกบ่าวผมนี่นะ
อ่าน
เกิดวันที่สิบสอง เมษา กำลังกินเลี้ยงไอ้จะเข้าดาวสงกรานต์เนาะ
เออ
แล้วผมก็เคยหันนี่ผมเคยมีเมียนะ เคยมีคน กินเข้าดาววันที่สิบสองเมษายนกำลังสักสามทุ่มมาหรอเมียเจ็บท้องนี่ว่ะจะเกิดลูก เขากำลังกันม่วนแล้วล่ะกำลังจะได้ฟิลเนาะหมูกระทะนะหมูกระทะแต่ไปแต่ก่อนที่ผมมีนะครับแกมีเมื่อสักสาวปีที่แล้วเนี่ยมันนะเกินสาวปีที่ผมมีนะหมูกระทะนะเพิ่งมีสาวปี
แต่ก่อนเป็นหมูหม้อขัง
มอมีมีก็ยังไม่กับจิ้นทอดจิ้นปิ้ง
อย่างเงี้ยเนาะปิ้งเตา
เออเดี๋ยวอัน ย้อนหลังไปสาวปีที่แล้วมีหมูกระทะ
อ๋อแสดงว่าพี่เคยเป็นละออนอยู่
เคยเป็นละออนมาก่อน นี่มันจะว่าเกิดมาแล้วแก่ๆเลยไม่ใช่หรอกเกิดมาก็เป็นละอ่อนห้องเป็นบ้าห้องกันไม่ใช่ว่าเกิดมากับแก่ อีดอกเนาะ
เรามีเมียแล้วเป็นยังไงเมียเจ็บต้อง
ผมอ๋อถึงพอลืมแล้วพอลืมเลยเอาเมียเจ็บท้องสามทุ่มเมียเจ็บท้อง
เข้าซ่วม
อ๋อกำลังนั้นปิ้งกุ้งปิ้งปลาหมึกปิ้งอย่างนี้เนาะกำลังจะพอท่อกำลังจะได้กินนะเมียเจ็บท้องนี่ว่ะเป็นดีแค่เนาะ เจ็บท้องจะเกิด ก็ขับรถลูกกันละปูนมาหรอเคยมีเมียอยู่ละปูน
เออ
จริงๆเป็นคนเชียงใหม่นะแต่มีเมียอยู่ละปูน ขับรถลูกละปูนออกมาโรงยาแม่คอมิก โรงยาแม่คอมิก ออกพุธสามทุ่มถึงโรงยาแม่คอมิกประมาณสี่ทุ่มใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงหนึ่ง
เกินบนรถเนี่ย
ก่อนหน้าเหรอ จะได้ห่อไอ้รถเหรอ ออฟรถ ออฟรถ
ออกรถ
พอไปถึงโรงพยาบาลปุ๊บพยาบาลหมอมาบอกเมียผมเจ็บท้องเหรอโอ้โหหมอพยาบาลนี่ดูแลดีมากแนะนำให้ไปคลี่หรอ เจ็บท้องเกิดเจ็บคลี่หรอแนะนำให้ไปคลี่หรอโอ้ย พอไป รอคลอดผมนั่งรอประมาณชั่วโมงเดียว โอ้โห คลอดง่ายมาก เข้าไปแค่ห้องพักแค่ชั่วโมงเดียวคลอดเลย พอคลอดง่ายอย่างเรียบร้อยแล้วหมอเอามาถามเฮ้ย ปกติ คนจะเจ็บท้องหลายชั่วโมงนะแล้วก็ทรมานต้องฉีดยาเปิด นี่เปิดอันนี้เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์เนาะ เคยเรียนมาเหมือนกันหรอ ต้องฉีดยาปากมดลูก เนี่ยขยายกี่เซนกี่เซนเนาะ โอ้โห บอกว่าเขามีเทคนิคใดเนาะเขาเคยเรียนมาก่อนหรอโอ้ยโอ้มัน น้ำหลอกไปแต่คืนละหมอให้หรอ หมอโอ้ มันเป็นเคส มันเป็นวิธีลาบ น้ำหลอกมาแต่คืนนี่คลอดง่ายแม่มองมองงงว่ะคลอดง่ายมากเลยแต่ก่อนต้องฉีดยาขยายอะไรเหรอขยายช่องคลอดอะไรนะโอ้หมอผมน้ำหลอกมาแต่คืนเลยเหรอ คลอดง่ายมากเลยเหรอ
น้ำลองเรียบร้อย
น้ำหลอกเรียบร้อย
อ๋อไม่คลอดง่าย
คลอดง่ายแป๊บเดียวเข้าไปจอดอันห้องรอคลอดไปถึงชั่วโมงคลอดละ
ธรรมดา
น่ะเอ้
ปัจจัยทั้งคู่ขอว่าขอขออนุญาตนั้นผู้คมเลยนะปัจจัยทั้งคู่อะไร
ก่อนแปลงนี่แนบมืออ่ะ
โอ้โห ปืน เอ็ม สิบหก อ่ะแน่นอนอ่ะ แบกติดแอวหลังเนี่ย
อ๋อเลยได้ลูกหัวใจทั้งคู่
เดี๋ยวกันฝรั่งจะโยกเสียปากนี่
อ๋อ
จริงๆเว้ย
อันนี้คอแห้งคอแห้งคอแห้ง
อันนั้นแล้วก็มีเทคนิคอย่างไรบ้าง
ตาดิกติ๊กอ่ะตาดิกติ๊กอ่ะ
มันจะถึงตะลงเทคลงดิกๆนะ
ตาดิกติ๊กอ่ะตาดิกติ๊ก
อัน
ก็จะถึงแล้วเนี่ย ก็กินแจ๊ดกันมั้ง คอแห้งกันเนี่ย
น่าปัจจัยวันนี้วันเกิดพี่ผมใช่ไหม
โอ้ ลองเกิดแบบเดียวนี่โอ้ทอดปัญญาชักเตี้ย เกิดเมินแล้วอะไร
ยังเหงาอยู่อ่ะ
ใครมันเกิดวันนี้นั้นก็ต้องนั้น ขออาศัยสถานที่บ้านนั้นหนันแก้วนะครับเนอะ เกิด
นี่
เป็นสถานที่
ขอ เอฟ ซี สุขสันต์วันเกิดให้ดีด้วยครับ
อ่า เขาก็มาทำคลิป ทุ่มเทมากนะครับ ทุกๆวันเราคิดสร้างสรรค์ ทำสิ่งใหม่ๆเนาะเมนูแปลกๆนะเกิดยังแม่ผมเคยกินเนาะ
อายุ
ว้าว
อายุตอนนั้นสี่สิบไป
ไปแผ่อันกะตั้งแต่เกิดมาจนถึงอายุสิบแปดเนาะ แล้วมากินเนาะ มีคนแซวมีคนแซว มีคนแซวนะครับเนี่ย เกมว่าการมันก็บะฮักบะซ้ายเอาชิ้นก็บะกกเนาะบ้านมันมีดก็ว่าไดเนาะ นี่ที่ประทับใจที่สุดก็คือนี่ เมนูอย่างก็ครับ
แกงแท็กซี่ยำแท็กซี่ใส่บอดี้สแลม
อันผมขอเติมนะที่แรกผมก็งงแล้วยำแท็กซี่ใส่บอดี้สแลม ขอเติมหน่อยยำ กบแท็กซี่ใส่พี่ตูนบอดี้สแลมนี่บอกโอ้โห จริงๆกบผมผมมักผมมักนะครับเนาะผมมักกะขาอุ้ย เป็นปากเป็นตีนเมื่อกี้ เป็นคนเอาเปรียบสังคมแค่ขาอุ้ย
มันเป็นน้องไปขายกี่มด
เป็นน้องไปขาที่กินหมดเหรอ เป็นคนอย่างนี้จริงๆเหรอ เอาเปรียบสังคม
แต่นี่ล้ำเลยเนาะ
โอ้ลำครับ
พี่อมให้หัวอย่าง
เพราะ เพราะมันมีอย่างกินละ ถ้ามีอย่างอื่นกินเขากินอย่างอื่นกันเลยไปกินอันนี้เหรอ ล้อเล่นครับผมแนะนำให้ลองทำครับ นี่ลำบัดลำมันอยู่ที่น้ำพริก
มีมีเห็นอย่างหนึ่งครับ
ลำบัดลำอยู่ที่คนตำน้ำพริก
แกงสุวรรณนั้นใส่ บอดี้สแลมก็ได้
แข่งสุวรรณันท์ใส่บอดี้สแลมบอดี้สแลมผมรู้แล้ว
ฮะ
อ่าไอ้สุวรรณันท์นี่ยังงงอยู่
ผมสุวรรณันท์
โอ้โห นี่กบแท็กซี่อันนี้กบสุวรรณันท์โอ้
ก็เลยบอกว่า
อันนี้ถ้าถ้าอุ้ยผมก็ได้มุกหนึ่งละอ่ะ ยำ ไมโคร ใส่บอดี้สแลม
ไม่กลัว
เฮ้อีกะแก้วมาแก้วมา
คือน้องเจอบ่อยนะเพราะว่า
คอแห้งเลยเนี่ย
อยู่ห้องเนี่ยน้อง
อันนี้วันนี้เรามา ทำเมนูแปลกๆนะครับ สังสรรค์คอแห้ง นี่ น้ำลำไยครับบ้านเราอยู่กันภาคเหนือ
ลำไยครับ เชียงใหม่มีบนเรื่องหรอ
เชียงใหม่โอ้ยลำไยเบลเลอะ
ผู้เขาได้แสนไป
โอ้โหย
ฮะ
แสนปลายนะแค่เรื่องเล่าครับผม ไอ้เรื่องลำไยนะขอบอกโอ้โหย เป็นล้าน โอ้ย
ขนาดนั้น
จริงๆลำไยมีสามต้นโอ้โหย
โอ้โห
ขายได้ล้าน
ปีนี้ลำไยต้นเท่าไหร่ เอ เอ สิบเจ็ดบาทผมขายมันแล้ว
อี้
แล้วลำไยผมมีสามต้นขายได้ล้าน
โอ้
อ่านหานี่
ปลาย
อี
ลำไยสามต้นโอ้โห ปลูกได้แค่สามปีอะลำไยอ่ะ
อี
ปลูกลำไยแค่สามปีแล้วก็โอ้โหหน่วยมันเนี่ยนะ
อืม
ออกคุณของพี่พ่องบดก
เอ้ามันบ่ต้องเราไปได้ล้านไปได้เลยเออ
ขายล้านไปอ่ะ
ขายตึงตีนะกะ ตีไม่ให้ปลายลำไยมีสามต้นอ่ะขายตึงลำไยขายตึงตีนะกะได้ล้านปลายฮะ
อ๋อ
ให้การผมนะลำไยต้น สามล้านห้า
ก็ อย่ามาเกทับกันได้ป่ะ
เก็บต้นเดียวเดือนไปอ่ะ
โอ้ยต้นเดียวเดือนปลายลำไยขายได้เท่าไหร่ก็
เก็บ เดือนไป สามล้านห้า
โอ้ย มันดกขนาดพันอย่างนั้นเดือนอ่ะ ก็กลับมาปลูกบ้านเหรอ
พันอีดอนะพวกเก็บ
อีดอนน่ะ
เก็บมาเจ้านะฟังทางหัวทางตะวันตกนะ
อ่ะ
แค่ต้นนะ พวกมาเจ้าพอมีหน่วยหม้อ
โอ้ย อ๋อ
เออ
วันนี้แค่ได้เจือสักคำนะแค่ได้เจือปลูกเลย
ไอ้สำเร็จเอ้ย
สู้ของตังลำปางผมได้เนอะ
โอ้กันเข้าไป
อ๋อ
ของตังลำปางนี่ถ้าตกแกนลนเตือนี่ไล่ละอ่อนหนีเลยนะครับ ลนเสียวันละอ่อนหนีหัวแตกวักแตกวักหมดอะ
โอ้แกนใหญ่ขนาดนั้นเลย
แน่นอนครับ
ปาดโท
เนี่ย แกนตกถ้าตกตุ๊บเนี่ยหูเลยลำไยหล่น
สะดุ้งขนาดนั้นเลยเหรอมันแกนใหญ่ขนาดนั้นเหรอ
แน่ แน่นะครับแน่นะครับ
โอ้โห
ตั้งฝางไปได้ของครับลำไย
โอ้ แล้วฝังขึ้นเอ้า
โต้
แกะเปลือกมันอะ
อ่ะ
แล้วอ่อนหย่ำขอบมันได้เหรอ
ว้าโทโอ้เงียบขอบเปิดลำไยได้โอ้
อ๋อ อ๋อ
เพื่อนแต่ละคนนี่ขี้โม้ทั้งนั้นเลยนะโอ้ย
อ่ะ
ไปไปกินยากันเลย
แต่แต่อันนี้อันนี้ได้สามล้านอะ
โอ้สามล้านนี่บักจบเลยนะยังยังยังเครื่องอยู่นะยังเครื่องน่ะว่าเก็บตะวันตกตะวันออกใหญ่ทำไร
ได้สารไหมครับได้สารไหมครับ
โอ้ใส่ปุ๋ยยี่ห้ออย่างบ่ะ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติโอ้ธรรมชาตินะผมว่าหาได้ล้านไปก็ดีเท่าไหร่นะสามล้านไปเก้เท่ากันชัดๆเลย
คือ
อืม มันหนุ่มมันเป็นหนุ่มแต่ถ้าถ้าถาม
เปิดบอกอ่ะ
ห้องอย่างติ๊กๆเลย
ความเป็นเด็ก
ห้องกับพี่กับพี่
ยากนะ
นี่จะกล้าคือคืนนี้นะ
แต่น้อยนี่คืออายุมันน้อย
เจอเจอไปสามล้านนี่เออ
แค่นั้น ยังเด็ก
โอ้โห
กินกินน้ำลำไยผมรับเลยเนาะ
อยู่
โอ้โห
แต่หาดูใหม่มันโง่ไปหน่อย
ถึงกับอายเลยน่ะ น้องมาล้านป่ายโฮซาคุยลำไยสามต้นนี่ต้นเดียวอ่ะ
ถ้ามันอยู่สบายมันมัน
ตัวนี้เราไม่ได้ขายผมนะ
มาได้ขายตีนะ
ได้ขายตีกว่าผมนะเออเด้อ
เก็บตะวันตกตะวันออกออกใหญ่อีก
ไอ้นี่ที่บ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเจือไปปลูกบ้าน
ตู้เย็น
เออ
ไม่ใช่ได้รองเท้าได้มายืม
หมดมุกอันนี้
โดนโดนไปสามล้านห้าจบมุกมีละ
บอกไป
อายเลยเจอสามล้านห้าอาย
เจอ เจอไปสาม
อู้
เลย
ล้านห้านี่ไปหมอกเลยอะดับปิ้ง
บอกเลยอ่ะ อู้บอกอ่ะ
ล้าน
เลยอะ
ทำไงสามต้นได้ล้านป่าวัดเดียวเดียวนะ
เจอ บัด เจอบัดเราย่ำอย่างเขาย่ำเปียกละอ่อนย่ำคอเปียกลำไยได้นี่ดับปิ้งกับตะวงอะ
สามล้าน โอ้โห ดับเปี้ยงถึงกับเงียบเลยนะอายไหมเนี่ย
เจอลำไยฝางเข้าไปได้ปากมองอ่ะ
กินจะเลี้ยงครบแกน้อยไว้กินจะเลี้ยงครบแกน้อยไว้ นี่
เดี๋ยววันผูกเออโพสแน่เลยนะ
อยู่ขับรถเจ้านาย ฮะ
เออแต่วันผูกวัน
ผูกไปดำหัวเนี่ยนะ
โอ้โห
ดำหัวผูกอ่ะ
เออเออ
พูดไปดำหัวผู้พูดไปดำหัวผู้ว่ามา
ผูกไปจะไปวัดกับผูกอ่ะ ห่อข้าวต้มขนมเจ้านี่
จริงๆถ้าพูดเรื่องไปวัดนะ
แต่วันนี้เปิ้นนั่น อืม
วันนี้ทำบุญเสร็จแล้วข้อใกล้คนห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยแล้วก็บอก
ตัวไหน
ไอ้คนที่ตะเต้ไหนไว้ให้บ้านนะ
เออ
เพื่อทำบุญเสร็จแล้วข้อใกล้คนห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยนะปะโทษ
เปิ้นเปิ้น
หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ได้เจ็ดพันแล้วเลยเลยนะ
เอ เอฟซี
พี่ผมโปรโมทสินค้าพี่อะ
ฮะ
ผมโปรโมทสินค้าพี่กะ
เนี่ยกะนี่ไอ้คือแบรนด์เหรอทำบุญเสร็จแล้วข้อไอ้คนห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยทุกคนยังไม่จบไม่ใจเลยเนาะ
กวางนี่นี่กับนี่เนี่ย
มันก็มา
ได้อยู่ป่ะ
หาเพราะว่ามันอย่าง
หันของห้อยขายแล้วนะกวางเดี๋ยวเนี่ย
มันน่าพิษเพราะโจรกวาง
เพราะว่าถ้า
เป็น
มันเอาไปแล้ว
ฤดูกาลเหมือนกัน
แล้วมันก็
โจรกวางนี่อยู่ในเฉพาะ
หาย
ช่วงเข้าพรรษา
ก็มีขนาด
เออเนาะ
ช่วงพรรษา
เอาหน้าเอามาเล่นเนาะ
แล้วมันก็ไม่ใช่ทรมานสัตว์เนาะ มันก็เป็น
แต่ที่มันเอาอีลุ่มใส่
แสดงความเป็นเพศผู้
เอาอีลุ่มใส่ในหูมันเนาะ
แสดงความเป็นเพศผู้ไงก็คือเอาอีลุ่มใส่ใครแข็งแรงกว่าคนนั้นได้สืบพันธุ์
เออ
อืมแสดงความเป็นเพศผู้ตอนนั้นมีเคยมีอุ้ยอยู่เมืองเปล่า
มันเป็นธรรมชาติเนาะ
อยากประพันธ์หนุ่ม
อุ้ยหน้า จะหน้าเข้าภาษา อุ้ยปลาไปเอาแห้งเก็บเห็ดเก็บ เอาขาม แต่กวางมาเป็นน้ำเกลืองน้ำคั่ว
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ตึงแม่อีลุ่มตึงกวางกีกวางทง
มันยอดมาก
อืม
อุ้ยเอามา ต้มน้ำร้อน กวางใส่ตำน้ำพริกกวาง
เออแม่นแกงเซนโนไม่ส้มเนาะ
เกิดใช่ไหมกับแค่หามาเคยกินเนาะตำน้ำพริกกวางนะโอ้
แกงแกงเซนโนไม่ส้ม
โอ้กวางว่ะเขานึกว่าเขาไปละอ่อนเนาะเขานึกว่าโจรอย่างเดียวเนาะโอ้ตำน้ำกวาง ก็อืมทีแรกก็อืมมันจะอร่อยไหมคุณตาเนาะคุณตาก็คือพ่อของแม่เนาะ
เออ
ก็ลำขนาดเลยไปละอ่อนจะมีกี่เรามีแค่น้ำพริกกวางกับหนอแล้วก็ เห็ด ลวกเห็ดตัวโอ้ลำขนาดเนอะ
คนตะกอนคน
แล้ว บัดเดี๋ยวนี้บ่ได้กินแล้วนะบ่ได้กินละมันมีแล้วหรอกกวาง
มีมี
เทียมนะ
เขาห้อยขายอยู่แต่ว่าแป้ง
ก็ทิ้งอย่าซื้อตัวร้อยห้าสิบมาตำน้ำพริกอ่ะ โอ้ย ตัวร้อยห้าสิบซื้อมาสักสี่ห้าตัวเนาะ
ตอนนี้
กวาง
กิน
ตำน้ำพริก
กวางกับข้าวนี่เน็ตผมเหรอ
โอ้มันฟ้าแล้วอยู่อันจากกับแตงสอง
ผมได้ ผมเลี้ยงเลี้ยงงัวเนาะ ยามกวางนี่ล่ะ งัวไปหลาม ไอ้หลุมห้วยนะ
อ๋อที่ แฟนอยู่ที่สาม
ตรงนั้นกวางกำลังออกหรอก มันโจรกับงัวผมเนี่ยกวางดอนนะ
เออ
อันตะเกียนลำไยอัน สามล้านไปมาเรียกกวางชนแมวโอ้ย โอ้ยน้อยเนาะโอ้ยหมูอย่าอย่างใดกับมันดีเนี่ยเนาะ
จน
กวางชนกับวัว ทำไมขี้หาขี้โม้นะเนาะโอ้ยขี้โม้ มันก็งัวเอางัวไปล่ามก็กวางไปล่ามก็เลยกะ
งัวไปงัวไปล่าม
เอางัวไปล่าม
กวางหาย
ว่า โอ้
กวางหายทีไปพอกลางตรงไปว่ากวางไปจนก็งัว
โอ้ย โอ้ยเจ็บตับ
กวางเปล่าหรือสวก
โอ้โห แม่ก็ว่าหาขี้โม้ละไปไปกินยากันเร็ว
ประตูบ้านมาปิดเหรอ
โอ้โห
โอ้ ประตูบ้านมาปิดลูกเปิดประตูบ้านละ
พ่อมจนกับกวางมันเนี่ย
แสดงความเป็นเพศผู้ จะไปเยี่ยมนะจะไปเยี่ยมจะไปเยี่ยมนะ
แสดงความเป็นเพศผู้อะ
จะไปเยี่ยมแสดงความเป็นเพศผู้
ประตูบ้านมาปิดเลย
ลักอะกลางมันยืดออกวันนี้เหรอนะวะเนาะอ๋อ
โอ้ ไปเยี่ยมเก็บเก็บหลักฐานแล้วเนาะ
แล้วก็เตียวไหนมันใส่
เอ้า
แล้วปิดน้อยมาหันเลย
เอาไม่แล้วเฮาอ่ะชอบความอิสระหรือว่าโดนกักขังไงล่ะ เฮ้ย อ่ะคุณชอบโดนกักขังหรือว่าชอบความอิสระ
อิสระอะ
เนี่ยเห็นไหมแล้วมึงจะใส่ทำเพื่อ
ไอ้แบงค์ ที่บอกหูดอะ น้องเบาแม่เอากาจัดหลับยี่นี่เกี้ย
ไอ้ว่ากินในแข็งเตี้ยเดียวบ่ได้เอามา
ปาดคอเตียวนะ
มาหา มาได้หาน้องพี่หรอกไงหรอกกินในแข็งเตี้ยเดียวเก็บไว้บ้านหมดหรอก กินน้ำบ่ได้นักเนี่ยบ่ได้นะ
อ๋อ
ไอ้ขอเตือนไม่ น้ำเนี่ยมี เอช ทู โอ เป็นส่วนประกอบ น้ำมี เอช ทู โอ เป็นส่วนประกอบ แน่นอน เอ้า หมูจาก เอช ทู โอ อ่ะพี่หน่อยเคลียร์มันนะน้ำมันหมูจาก เอช ทู โอ อ่ะ
ผมจบคอม
โอ้โห ก็
ไม่ได้จบฟิ
บ่ใช่ก้าไอ้เฮียตั้งแต่อยู่ปหนึ่งเลยเนี่ย
อี
เอช ทู โอ ที่หมูจากน้ำคือส่วนประกอบมาจาก เอช ทู โอ บ่เคยเฮียนั่น ตารางธาตุเหรอ
อืม
เนี่ยกินแล้วมันบ่ดีต่อสุขภาพ
อี
อืม
ก็มันมีค่า x ยกกำลังสองหารด้วยสองพาย r ยกกำลังสี่
อืมคนละวิชาแล้วในคณิตศาสตร์
x ถ้า x x เท่ากับหนึ่ง
โค X X X นี่นะโอ้ย อ่ะกินแล้วกด YouTube ก็ได้ Google ก็ได้
จงหาค่า x
ให้หาแค่นะกด X X X แล้ว Enter นะพอทอโอ้ย นี่ลองกดดูแหละเอามือถือเอาวะลองกด x x x อ่ะ
จงหาค่า x
โอ้โหหาค่า x นะ x สามตัวมันโอ้โหเหยียบประเทศหยัง มาหมด
จง ที่อ๋อเปิ้ง ที่โจทย์ที่มันตั้งว่าจงหาค่า x อ่ะ
อืม
เอาไป search ใน Google อ่ะ
แม่กะไปมีไอ้มูนั่นติด F หมด แล้วครูมาสอนมาถูก
จงหาค่า x
บางคนกด X มาได้เนาะ
ละออนมันล้วงเอาไปค้นหาใน Google หมดอ่ะ
อ่าบางคนกด X มาได้โอ้ X ตัวเดียวเนาะมันก็จะไปทำยัง X สองตัวมันก็ทำยัง X สามตัวมันไปยัง X สี่ตัวมันยังบ่เชื่ออ่ะถ้าบ่เชื่อนะครับ ลองกดดูนะครับ ค่ามันต่างกันมากเลย X ตัวเดียว Enter X สองตัว Enter X สามตัว Enter ลอง บ่เชื่อบ่ต้องเชื่อครับบ่ต้องเชื่อผมลองเลยมันเหมือนจะเนี่ยมือถือมีทุกคนอืม
แอนเลย
จงหาค่า x
พี่พี่กับเก่งไอทีเหมือนกันนะ
อ๋อท่อ โอ้โหย
สุดยอด
ของเอมันต้องเรียนรู้ก่อนพ่อแล้ว
อย่างนี้ได้หูไว้เนาะ
มันจะโม้ไว้ละ
จงหาค่า x อ่ะไอ้เฮาไอ้
อ่ะ แล้วเขาเป็นนักเรียนหลังห้องไง วันนั้นกับรำคาญอะกดไปสามเอกว่ะป้าดโธ่ ไปมี
โอ้พระเจ้าจอร์จ
อ๋อครู
มันยอดม
ครูมันสอน
ไม่ได้ส่งกันบ้านสักกับครู
าก
ห้องไปห้องห้องไปถาม เอ้าเธอไม่ส่งกันบ้าน อ่ะครู ก่อนมาสามเอกเนาะเอามาอย่าผมจะทำได้เนาะไม่มีขอโทษ
ติด F
ตั้งตั้งหันมาครูอันนี้ผ่องเนาะ
โอ้ย
ครูหาค่าผ่องเนาะ
ว่าโอ้ครูบัตรตรวจกันบ้านละครูก็ไปหาค่าเอกเหมือนกัน
จงหาค่า x กันแต่กันเนาะครูโจทย์โจทย์ตั้งเนาะ แล้วโอ้สุดยอดสุดยอด
เชื่ออู้เรื่องกว้างใช่
เขาไปบุญละเลยเนี่ย
วิ่งมาตาแล้วเนาะ
ว่ายไม่น่าเสี่ยงหรอก